อันนี้เป็น โคมาสุ นะครับ เอส เค ร้อยยี่สิบ นะครับ นี่มาเบิ่งอยู่ ประโคนชัยครับ กับเสี่ยเหล็ก อ่าเป็นโคมาสุ โอ้ยเป็นโกบิโก้นะครับ เอส เค ร้อยยี่สิบนะครับ หรือว่าเป็นมักที่ อ่ามักที่ร้อยหรือไรดอก ไฟฟ้าเต็ม ตัวนี้ มักทรีเป็น เป็นมักที่เป็น รุ่น เป็นยุตานิเนาะ ยูตานิ สมัยตะกี้มันเป็นยูตานิเนาะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นอริยะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นของ เบื้องแล้วมันน่าจะเป็น ตัวร้อยครับ แต่ว่าป้ายว่าร้อยยี่สิบนี่น่าจะบ่แมนน่าจะเป็นตัวร้อย มักที่ เครื่องอีซูซุ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องอีซูซุ เป็น เครื่อง ซี บี ดี หนึ่ง ซี บี ดี หนึ่ง ปั๊มก็เป็น เค สาม วี เค สาม วี มาเบิ่งกับทีมงานใน ทรัพย์สถิตนะครับ สมบัติ ดั้มซิ่งผ้ามานะครับที่อยู่แถวอำเภอประโคนชัย กุ้งจี น่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับกุ้งจี เป็น รูเลอร์หกโตครับตัวนี้ แค่เลียตัวเดียวนะครับ ใบแท็กน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบนะครับห้าสิบเซน ราคาอยู่ที่ เจ็ดนะครับ เจ็ดแสน ครับ เจ้าของคนว่าสิปล่อยเจ็ดแสนครับนี่ เป็น เอช เค ร้อยยี่สิบ Mark Three เป็นเป็นเป็นรุ่นหนึ่งครับนี่ Mark Three รุ่นหนึ่ง ครับพี่น้อง อ่าโอเคครับ ใบแท็กก็น่าจะอยู่ที่ห้าสิบ
ไปจอดได้ยัง
อ่า roller หกโต carrier ตัวหนึ่ง ปั๊มเป็นคาวาซากิ เค สาม
ตกแห้งอยู่บ่
เค สาม วี เค สาม วี หกสาม นะครับ น่าจะเป็นแบบนั้น
นั่งเบิดเลยที
นะครับ อ่าเพิ่นสิปล่อยเจ็ดสิบครับนี่ ถ้า เสี่ยเหล็ก มาบึง อยู่ประโคนชัยครับ
เออแต่ว่านั่นช่วงแรกยังย่างมากก็ได้
เพิ่นอยากได้แมคโครเพิ่มอีกจะขั้นเนาะครับสำหรับทีมงาน ทรัพย์สถิต ก็เลยต้องก็เลยพามาเบิ่งครับอยู่ประโคนชัยพี่ครับ บุรีรัมย์ นะครับ เป็น ยูตานิ หรือว่าโกบิโก้ Mark Three ร้อยยี่สิบเนาะครับ แต่ว่าผมเบิ่งแล้วน่าจะเป็นตัวร้อยครับบ่แม่นร้อยยี่สิบ เป็นสติกเกอร์น่าจะหลอกนะครับ ซีเรียลเท่าไรบุ <laughs> ซีเรียลมันนี่ซีเรียลเขาอื่นซีเรียลซีเรียลมันนี่เบิ่งมองนี่ครับนี่ซีเรียลมัน ซีเรียล
ยินแต่กุ้งกีอยากรวมจักหน่อย แม่น เร็วดี
สำหรับปั๊มนี่เป็น เค สาม วี ครับ เค สาม วี หกสาม เป็นปั๊มคาวาซากิ ลอง อ่ะเสี่ยเหล็กคนสีร่องครับ สำหรับ ตัวเดินน่าจะเป็น ให้ดักนะครับ สำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าโซน่าจะมีปัญหาครับเพราะว่าเพิ่นดึงสลักเดี๋ยวนี้โซโซเพิ่นถอดออกเนาะครับ ลอง ราคาราคาอยู่เจ็ดแสนเนาะพี่น้องนี่ อ่า เดี๋ยว เสี่ยเหล็กเพิ่นกำลังลองอยู่นะครับ เพิ่นลองแล้วเพิ่นสิว่าจังไดครับ สำหรับเจ้ามักที่ รุ่นหนึ่งครับ อ่า เป็นรุ่นยู ยูตานิ นี่ครับ มาร์คที่ร้อยยี่สิบ โอบิโก้ เป็น เครื่องยีสูครับนี่ สี่ บี ดี หนึ่ง เออ โอเคแล้วครับ เดี๋ยวจะน้อง เพิ่นสิว่าจังได ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องสำนีก่อนเด้อพี่น้อง จังติดตามคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ว่า เพิ่นสิตกลงกันว่าจังได สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ สวัสดีครับ